สวัสดีจ้า สาวซิ้มกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน มะม่วงแช่บ๊วยแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง มีสองน้ำจิ้มเลยจ้ามื้อนี้ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้าอันหนึ่ง แล้วก็เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือธรรมดาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ เปรี้ยวปาก มื้อนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ เลยบ่ได้ไปขายของพี่น้องนะ แซ่บๆ มาชิมน้ำจิ้มปลาแดกปลาแดกปลาแดก <laughs> น้ำจิ้มปลาร้าก่อนพี่น้อง มะม่วงน้อย มะม่วงแช่บ๊วยหน่วยน้อย อืม กรอบพี่น้อง ฝนตก ตกใหญ่ตกดีอยู่ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม อร่อยนะแซ่บๆเลย น้ำจิ้ม <coughs> งั้นลองน้ำจิ้มพริกเกลือธรรมดา อืม กรอบพี่น้อง กรอบพี่น้อง อืม เฮ็ดเองเลยจ้ะพี่น้อง มะม่วงแช่บ๊วยสาวซิ้มเฮ็ดเอง อืม อืม อร่อยมาก แซ่บแฮง อืม ฝนก็ตกมื้อมื้อ ตกบ่ให้ไปขายของ มีหอมมันด้วยจ้ะ อืม นี่ตอน นี่ตอนปลาร้าจ้ะพี่น้อง ใส่หอมใส่ตอนปลาร้า นี่พี่น้อง โต้เน้นๆ แซ่บ น้ำพริกปลาร้า อันนี้น้ำพริกเกลือธรรมดา อืม กรอบแฮงพี่น้อง อืม กรอบ อืม กินกับน้ำพริกก็ได้กระแซ่บ อืม ฝนตก ออกไปใจไปเลย เหนียวเหนียวอย่าง อืม อืม กรอบอีก น้ำจิ้มปลาร้าใส่ข้าวคั่วใส่หอม แซ่บพี่น้อง มีตอน อืม มีตอนปลาร้าพี่น้อง อืม ก็เข็มหน่อย ส่วนมาก อืม ไฟดับ อืม น้ำพริกนี่ก็แซ่บ ไฟดับพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บมาก ใส่ซ้อนสดเลยพี่น้อง อืม ลงไปจุ่ม อ้าวดับอีกแล้ว อันนี้ตอนหอม ตอนหอมตอนปลาร้า อืม ไฟนี่ก็ดับดิ เดี๋ยวพี่น้อง ตักตอนปลาร้าใส่ หน่อยหยดๆหัวหอม อืม อืม แบบ อ้าย ชื่นใจ แบบเลย กรอบ อืม กรอบแห้งพี่น้อง อืม อืม แบบแห้ง กินหมดหลายหน่วยเลยพี่น้อง อืม อืม แบบ น้ำจิ้มกับสูตรสาวซิมเด้อพี่น้อง อืม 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 <coughs> มามักน้ำจิ้ม อืม สมชื่อกับพายุเข้าอีหลีเนาะ ตกหมดมื้อหมดคืนอีหลี บ่มีว่าสิเซา มีแต่ตกแรงไปหน้า อืม จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า